นี่คือความจริงที่ผู้สูงวัยจะต้องเผชิญ
มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
นี่คือความจริงที่ผู้สูงวัยจะต้องเผชิญ อย่างแรกเลยครับ คือความสันโดษในบั้นปลายของชีวิต เป็นความจริงที่ว่าคนรอบตัวเราจะลดลงตลอดเวลา มนุษย์ไม่ได้ลดลงนะครับ แต่ว่าลองนึกถึงหลักความจริงที่ว่า คนรุ่นพ่อ รุ่นแม่ ปู่ย่าตายายก็จากไปหมดแล้ว ส่วนคนที่อยู่ในวัยเดียวกันกับเราก็จะน้อยลง ที่ยังอยู่ก็จะมีปัญหาในการดูแลตัวเอง การไปมาหาสู่กันจะเป็นเรื่องยากขึ้นทุกที ส่วนคนรุ่นหลัง รุ่นลูกรุ่นหลาน เขาก็กำลังง่วนอยู่กับการใช้ชีวิตและการทำงาน แล้วก็ความเป็นอยู่ของเขา เพราะคนรุ่นเขากับคนรุ่นเราดำเนินชีวิตต่างกัน วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไปแล้ว ลูกหลานจะไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเรามากมายนะครับ คู่ชีวิตของเราก็อาจจะจากไปก่อน บางทีก็จะเร็วกว่าที่เราคาดไว้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะถูกทิ้งอยู่กับวันเวลาที่ว่างเปล่าคนเดียวก็เป็นได้ เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ และยอมรับกับความสันโดษในบั้นปลายของชีวิตที่จะต้องเกิดขึ้น ประการต่อมา สังคมจะเริ่มให้ความสำคัญกับเราน้อยลงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าในอดีตของเราจะเคยยิ่งใหญ่ หรือมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอะไรมากมายขนาดไหนก็ตาม คุณอาจจะเคยมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีตำแหน่ง เหล่านั้นจะกลายเป็นเพียงอดีต ปัจจุบันเราจะกลายเป็นเพียงผู้ชายหรือผู้หญิงแก่ๆธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น สปอตไลท์จะหยุดฉายส่องมาที่เรา ถึงเวลานี้เราจะต้องหัดพอใจกับการไปยืนอยู่ในมุมห้อง หรือเหงาๆอยู่ในเงามืดเงียบๆเพียงคนเดียว ในงานที่เคยมีคนล้อมหน้าล้อมหลัง มาถึงวันนี้เราอาจจะต้องนั่งเหงาอยู่คนเดียว ไม่มีคนรู้จัก ไม่มีคนทักทาย เราจะต้องเรียนรู้กับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า ยอมรับมันโดยปราศจากความอิจฉา ริษยา หรือคับแค้น น้อยอกน้อยใจใดๆทั้งสิ้น ในเวลาที่สูงวัย แน่นอนครับ เส้นทางชีวิตหรือความเป็นอยู่นั้นจะเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆ ที่สำคัญก็คือโรคภัยไข้เจ็บ มันพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ที่ไม่เคยเป็นก็จะเป็น อย่างน้อยที่สุดก็คือความปวดความล้า สิ่งที่ไม่เคยมาก็จะเริ่มมา ไขมันสูง เส้นเลือดตีบตัน สมองฝ่อ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ไทรอยด์เป็นพิษ อารมณ์แปรปรวน ไปจนถึงการหลงลืม หนักหนาขึ้นมาก็อาจจะเป็นอัลไซเมอร์ หรือร้ายกว่านั้นก็เป็นมะเร็งไปเลย สิ่งเหล่านี้เราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเจ็บป่วย ยอมรับมัน แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยกุศโลบายที่สร้างขึ้นในใจ ที่สำคัญที่สุดคือจิตใจครับ ที่ต้องทำคือต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น เดินวันละ 30-45 นาทีเป็นประจำ ต้องควบคุมการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ จะกินตามใจตามปากไม่ได้แล้ว ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ต้องทำให้ได้นะครับ อย่าไปรอเวลาว่า เดี๋ยวฉันจะเริ่มเมื่อนั้น เมื่อนี้จะเริ่มเดือนหน้า เดือนโน้น เพราะเมื่อถึงเวลาที่อยากจะทำจริงๆ บางทีเมื่อถึงตอนนั้นคุณอาจจะทำไม่ได้แล้ว ประการต่อมาเรื่องนี้สำคัญเลย ฟังดูมันอาจจะโหดร้าย คุณอาจจะยอมรับไม่ได้ แต่มันคือความจริงที่คุณมีโอกาสจะต้องพบมัน นั่นก็คือต้องเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตติดเตียง ถึงตอนนั้นที่เราทำอะไรเองไม่ได้แล้ว เราจะถูกดูแลโดยคนอื่น เหมือนเมื่อตอนแรกเกิด มันต่างกันที่ว่าตอนแรกเกิดนั้นพ่อแม่ทำให้ แต่ตอนนี้มันต่างกันไปแล้วครับ ครั้งก่อนนั้นเราเคยมีพ่อมีแม่เป็นผู้ดูแลด้วยความรักอย่างสุดหัวใจ แต่เมื่อใกล้วันที่เราจะจากโลกนี้ไป ไม่มีพ่อแม่หรอกครับ อาจจะมีญาติที่ใกล้ชิดมาดูแล หรืออาจจะมีพยาบาลมาดูแล แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนการดูแลของพ่อของแม่ที่ดูแลเราในวัยนอนแบเบาะอย่างแน่นอน เพราะตอนนั้นเราร้องเอาโน่นเอานี่ได้ แต่มาถึงตอนนี้อาจจะเป็นเพียงพยาบาลคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจงฝึกอยู่นิ่งๆ อย่าจู้จี้ขี้บ่น อย่าทำตัวให้เป็นที่ลำบากใจของคนอื่น จงยอมรับในสิ่งที่เราได้รับ เพราะถ้าเราจู้จี้ขี้บ่น บางทีคนที่ดูแลเราอาจจะหายไปก่อนเวลาอันควร และเรื่องนี้ก็สำคัญ ทรัพย์สมบัติเงินทองที่มี หลีกเลี่ยงการเอาไปลงทุนหรือให้ใครหยิบยืมเด็ดขาด เพราะเรานั้นหมดเวลาของการแสวงหาเงินทองทรัพย์สมบัติใดๆแล้ว เพราะฉะนั้นผู้สูงวัยทุกคนจงมองชีวิตตามความเป็นจริงของมัน พอใจในสิ่งที่ได้รับและยินดีกับสิ่งที่มีอยู่ ใช้ชีวิตให้สนุกและมีความสุขในขณะที่ยังทำได้ จะไปเที่ยวจะทำโน่นทำนี่ ทำได้ทำเสีย อย่าไปเอาเรื่องยุ่งๆของสังคม เช่นเรื่องการบ้านการเมือง หรือแม้กระทั่งเรื่องลูกหลานก็อย่าเอามาเป็นปัญหาของตัวเอง จงใช้ชีวิตอย่างเจียมเนื้อ เจียมตัว และเรียบง่าย อย่าแสดงตัวว่าเก่งเพราะคิดว่าตัวเองมีประสบการณ์สูง ผ่านอะไรมามากมาย ถึงแม้จะมีจริงมันก็เป็นประสบการณ์เก่าๆที่เอามาใช้ในยุคปัจจุบันแทบไม่ได้แล้ว เอาแค่เก็บไว้ภูมิใจคนเดียวก็พอ เมื่ออายุยิ่งมากขึ้น ยิ่งต้องให้ความสำคัญกับการนอบน้อม การเคารพให้เกียรติผู้อื่น ชีวิตคนเรานั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นควรจะปล่อยวางใช้ชีวิตอย่างสงบ สุขุมให้พอเพียงกับการเป็นผู้สูงวัย